รีวิวแล้วก็คุยกันหลังชมภาพยนตร์เรื่อง The Creator ของผู้กำกับแกเรต เอ็ดเวิร์ดนะครับผู้กำกับ Star Wars Rogue One นะก็ผมไปดูมาเมื่อกี้เลยนะครับคือสนุกมากๆเลยนะต้องบอกว่าโคตรดีนะครับเป็นภาพยนตร์ที่โคตรดีของปีนี้เลยนะคือบทแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยทำออกมาได้ดีจริงๆนะครับอินกับเล่นกับความรู้สึกของคนดูได้ดีเลยนะ ผู้หญิงเบาะข้างหลังผมนี่พากันร้องไห้กันเป็นแถบเลยนะครับคือเรื่องนี้แนะนำให้ไปชมในโรงภาพยนตร์จริงๆนะครับเพราะว่าบทเขาดีจริงๆทีนเรื่องเนี่ยเป็นสงคราม AI ในโลกอนาคตนะครับสงครามระหว่างมนุษย์และก็จักรกล AI นะคือต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยโลกเราได้มี AI เกิดขึ้นมาแล้วนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่สนใจนะแล้วก็มองว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะเทคโนโลยี AI เนี่ยเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้แล้วนะครับอาทิ ChatGPT แบบนี้นะแล้วก็เฮียอีลอน มัสก์เนี่ยเจ้าพ่อเทคโนโลยีมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกนะครับผู้จะพามนุษยชาติไปบนดาวอังคารเนี่ย เคยขอให้นักพัฒนาเนี่ยชะลอการพัฒนา AI ด้วยนะเพราะว่ากลัวจะมีปัญหาต่อมนุษยชาตินะครับแล้วก็ในหนังหลายๆเรื่องนะรวมถึง Mission Impossible ภาคล่าสุดเนี่ยก็เอาทีน AI เนี่ยมาเล่นแล้วนะครับคือเรื่องนี้ดีจริงๆนะแล้วก็ประทับใจมากนะครับผมให้10เต็ม10เลยนะอยากให้ทุกท่านไปชมในโรงภาพยนตร์นะครับรับรองแจ่มจริงนะครับอินมากนะ
Villagers flee from a firing tank and scramble over an exploding pontoon bridge. A Buddhist robot rings a bell as airships zoom past. Hundreds of robots are crushed in a compactor. The soldier leans in to kiss a woman. Playing with other kids, the android child laughs. A man with a syringe tries to calm the flailing soldier. The Creator.